ล็อกล็อก active เบอร์ไหนก็รอดเลโซน่าล็อก พร้อมสู้ไหม
เออออกกำลังกายเออเออ
ผมยิ่งยาวยิ่งดูบางไม่มั่นใจเลย ผมเราเอาอยู่เสริมใหม่ผสม
<laughs> โอ้ ย โอ้ยโอ้โห
ช่วยบำรุงให้ผม
โอ้ออกกำลังกายโอ้ออกกำลังกาย
วัดผมที่ยาวสวยทุกมิติเอาอยู่นะ
เอ้ยเย่เย่เอ้ยเย่เย่เออเออ อะมีหักนิ้วหักนิ้วโอ้โห หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย เออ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 เก่งเก่งเก่งเอ้ยเย่เย่ เออเออ ต่อยดิต่อยต่อยต่อย ต่อยต่อยต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา เออ ออกกำลังกายก่อนอาบน้ำ6 โมงเย็นแล้ววันนี้วันที่28ตุลาคม เวลา6 โมงเย็นจะไปอาบน้ำต้องออกกำลังกายซะหน่อย
คืนนี้ 20:20 น.เสนอเป็นตอนแรก ดูทีวีกด 3.3 ดูมือถือกด3 plus